สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2566 นี้ เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแล้วก็นำไปปรับใช้ได้นะคะ ชาวราศี กรกฎความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ภาพรวมเนาะเดี๋ยวเราจะมีการเปิดเพิ่มอีกนะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ ทั้งลัคนาและราศีมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ กรกฎ ตัวคุณนะคะ เหมือนกับว่าคุณน่าจะเกี่ยวข้องกับคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ หรือว่า คุณมีเรื่องของเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะเนาะอาจจะมีวัยที่แตกต่างกัน ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นความรักที่ ค้างคานะคะ ขึ้น3ดาบเนี่ย ค้างคาก็คือเจ็บปวด เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือว่า อึดอัดอะไรบางอย่างนะคะทำให้คุณรู้สึกเป็น8ดาบเนี่ยนะ ความอึดอัดใจ หรือไม่รู้เลยว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปในทิศทางไหนเนี่ย นกมองว่าคุณน่ะ มีโอกาสที่จะแบบ ตัดจบอะไรบางอย่างได้นะ ขึ้น8ดาบน่ะ ถ้าความสัมพันธ์น่ะมันไม่ไหวจริงๆนะคะ มัน toxic กับใจคุณนะ คุณอาจจะต้องแบบ เหมือนกับว่าถอยออกมานะคะ ถอยออกมาเพื่อที่ตัวเองจะได้อยู่ในจุดที่ดีที่สุดกับตัวเองนะ ขึ้น The Sun ก็คือการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่เนาะ ขึ้น The Sun คุณอาจจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง หรือว่า อาจจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาได้ด้วยนะคะ หรือบางท่านบางคนเนี่ย นะ อกหักเสียใจผิดหวังก็มีคนที่เด็กกว่านี่แหละนะ เข้ามานะคะ เข้ามาดูแลมาเยียวยาหัวใจคุณก็ได้นะคะ ในบางท่านบางคน เพราะว่าขึ้นไพ่2ใบนี้ นะ เสียใจผิดหวังค่ะ มีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามา ดูแลหัวใจคุณได้นะ คุณอาจจะเจอกันผ่านงาน ผ่านการเดินทางนะคะ ผ่านเครื่องมือสื่อสารก็ได้ด้วยนะ ตัวคุณเองอ่ะ คุณจะไม่พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่รู้สึกอึดอัดใจ คุณอยู่ได้ไม่นานนะคะ ชาวราศีกรกฎ คุณเป็นคนที่ชอบอยู่ในที่ที่ของตัวเองที่รู้สึกว่าสบายใจ ถ้าเกิดคุณอยู่ตรงไหนแล้วรู้สึกไม่ใช่ คุณจะถอยออกมาแล้วคุณรู้สึกว่าอยู่กับตัวเองยังจะมีความสุขสักกว่าอะไรอย่างเงี้ย นะ นกมองว่าสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นในเรื่องของ ความไม่ชัดเจน ความคลุมเครือก็ได้ ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ หรือความแตกต่าง ก็มีผลนะคะ บางคนนี่แบบไม่แน่ใจเลยว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปได้หรือเปล่า หรือความสัมพันธ์นี้อาจจะเสี่ยงต่อการที่จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆก็ได้นะ เขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์นะคะ มีคนเข้าหาเขาอยู่เรื่อยๆ ก็ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ ก็แล้วแต่สถานการณ์ของบางคนว่าจะเป็นแบบไหน แต่นกรู้สึกว่า มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์คุณที่ทำให้คุณ อึดอัดใจ กับความสัมพันธ์นี้ เนาะ หรือคนคนนี้อาจจะเคยทำให้คุณเสียใจ แล้วอยู่ในความสัมพันธ์ ทำให้เรารู้สึกกังวลใจนะ เราอาจจะไม่ได้รู้สึกเชื่อใจเขาแบบ 100% อีกแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเคยทำให้เรา เจ็บปวด เราอาจจะต้องสงสัย ต้องระแวง ต้องดูเขาอยู่ตลอด ต้องระมัดระวังเขาว่าเขาจะไปมีใครไหม ทำร้ายเราอีกไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ จะเป็นพลังงานแบบนั้นด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความรักของชาวราศีกรกฎมีอะไรบ้างคะ สามไม้หกดาบ สามไม้หกดาบ สามไม้เป็นการรอคอยนะคะ หรือว่าคนที่อยู่ห่างไกลกันหกดาบ การเดินหน้าต่อ การกลับมาคืนดีกัน การเยียวยาความสัมพันธ์ก็ได้ด้วยนะ ถ้าคุณเป็นความสัมพันธ์เก่าๆของกันและกันมีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจนะ แล้วก็คนที่อยู่ในความสัมพันธ์อาจจะมีอุปสรรค มีความยากลำบากในความสัมพันธ์ก็ได้นะ ขึ้น3ดาบเนี่ย ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นบุคคลที่3เสมอไปนะคะ อาจจะเป็นสถานการณ์ เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ ก็เลยกลายเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ 6ดาบนะคะ การเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้ การรอคอย 1เหรียญ รอคอยอย่างมั่นคง นกมองว่าสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณรอคอย คุณมีโอกาสที่จะได้สมหวังนะ บางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ก็ไม่แน่ใจหรอกว่าความสัมพันธ์นี้ มันจะเป็นไปได้จริงๆหรือเปล่านะคะ บางท่านบางคนเจอกันผ่านโลกออนไลน์ อาจจะมีการได้เดินทางมาเจอกันเนาะ หรือว่าถ้าคุณรอความสัมพันธ์นี้มานานน่ะ มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะ ในกรณีที่ ที่ เกี่ยวกับสถานการณ์นะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับตัวตนของเขานะ สถานการณ์เนี่ยมองว่าคนคนนี้เขายังเลือกที่จะเดินหน้าต่อกับคุณ แล้วก็เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ คนที่เขา ปรารถนาที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าขึ้นไพ่เดอะซันน่ะนะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็ได้ ถ้าคุณเป็นคนโสดนะ คุณจะได้เจอกับคนคนนี้เนาะ แต่ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว อย่างที่บอกว่าถ้าไม่ได้เกี่ยวกับพลังงานตัวตนของเขาที่เขาไม่พร้อมอะไรบางอย่าง หรือเขาไม่ชัดเจนกับเราเนี่ย มีปัญหาแค่เรื่องของอุปสรรคในความสัมพันธ์ก็คือระยะทางนะคะ ความห่างไกล ความแตกต่างอะไรก็ตามนะ คนคนนี้เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ หรือเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณน่ะ เชื่อมั่นในความรักครั้งนี้ ขอดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณอีก อยู่ห่างไกลกันมากๆจริงๆนะคะ ไพ่โดดเด่นขึ้นมาเป็นคนทางไกลเนาะ คุณอาจจะอยู่ไกลกันแต่มีความรู้สึกผูกพันนะคะ ห่วงใยซึ่งกันและกัน แล้วก็ เหมือนเป็นความรู้สึกว่าไม่ปล่อยมือกันไปหรอกนะคะ ต่อให้อยู่ไกลกันก็ยังรักกัน ยังปรารถนาซึ่งกันและกันเนาะ นกเห็นพลังงานของการที่ยังรักแล้วก็มีกันและกันอยู่ในใจนะคะ คุณและเขา มีกันในหัวใจ ไม่มีใครที่จะเข้ามาแทนที่ กันและกันได้นะคะ ความรักเป็นความรักที่ รู้สึกว่าคนคนนี้สำคัญที่สุด รักคนคนนี้ ต่อให้จะต้องรอก็จะรออะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะ เก้าถ้วยนกว่าเขารู้สึกดีกับคุณมากๆอ่ะ เป็นความรู้สึกที่พึงพอใจนะคะ พึงพอใจในตัวคุณแล้วก็หวงแหนคุณ เขาจะไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปอย่างแน่นอนนะ แม้ว่าคุณจะเพิ่งเจอกันก็ตาม เขารู้สึกถูกชะตาต้องใจคุณนะ คนคนนี้ ถ้าคุณ คบกันมานานยิ่งไม่ปล่อยนะ เขาหวงแหนคุณมากๆ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคะ มีคนเข้าหามากมาย แต่ว่า คุณและเขาเลือกกันและกันจริงๆนะคะ นกเห็นไพ่ใบนี้ ทั้งคุณและเขาน่าจะมีเสน่ห์เหมือนกัน แต่คุณและเขาก็เลือกกันและกัน เนาะ มีหัวใจดวงเดียวกัน เขารักคุณ เขาหวงแหนคุณนะคะ เนี่ย เหมือนตัวเขาเองอะพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อคุณ โดยที่คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามนะคะ อาจจะเป็นการสร้างความมั่นคง หรือว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้ก็เพื่อความสัมพันธ์ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ คนคนนี้มีความสม่ำเสมอให้กับคุณนะ เขารักคุณนะคะ เนี่ยดูสิคะ เหมือนเขาอยากที่จะมีความมั่นคงในชีวิตด้วย เพื่อที่จะ เพื่อที่จะดูแลคุณได้เนาะ ขอดูนะคะว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีก หกไม้ โอ้โห เป้าหมายในชีวิตของเขานะคะ ก็คือคุณเลยนะ เขาอยากที่จะ สมหวังในความรักครั้งนี้ เขาจะทำให้ได้นะ คนคนนี้ เขาอาจจะต้องไป มุ่งมั่นในเรื่องของงานก่อนก็ได้นะ ไพ่ใบนี้ก็คือเขาอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานด้วย แล้วก็ในเรื่องของความรักครั้งนี้ด้วย นะ เพราะว่า เขาน่าจะอยากที่จะดูแลคุณได้ด้วย ดูสิคะ นะ การรอคอยอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้อาจจะเกี่ยวกับความมั่นคงนะคะ การงาน การวางแผนชีวิต ของเขาอยู่ด้วยก็ได้นะ เพราะว่าจะต้องมีคุณอยู่ในนั้น พอดูนะคะว่า คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ ชาวราศีกรกฎ คุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารได้ด้วยเนาะ มีชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะคะ คุณยังไม่แน่ใจจนกว่าจะได้เจอกันนะ โดดเด่นขึ้นมาเนี่ยเป็นคนทางไกล ชาวต่างชาติก็ได้ คนในเครื่องแบบนะคะ ทหารราชการตำรวจ นักเดินทาง หรือว่าทำงานเกี่ยวกับวิศวกร ชอบความเร็วก็ได้ หรือเป็นคนที่รักสุขภาพนะ คุณและเขาอาจจะมีสีผิวที่แตกต่างกันได้ด้วย ถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา นกมองว่าคุณยังไม่ได้แน่ใจนะคะ จนกว่าที่จะได้เจอกัน ถ้าคุณคุยกันผ่านเครื่องมือสื่อสารซะส่วนใหญ่คุณยังไม่แน่ใจนะ คุณรอที่จะได้เจอกัน คุณก็รู้สึกดีกับเขาอะค่ะ คุณมีความสุขมากๆเลยนะ คุณรักเขา แต่ถ้าในกรณีที่ยังไม่ได้เจอกันอะคุณอาจจะ ยังมีความรู้สึกกังวลอยู่นะคะ ไม่แน่ใจอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ไม่กล้าที่จะคาดหวังอะขึ้น8ถ้วยนะ คนที่ยังไม่ได้เจอกันเนี่ย เรารู้สึกดีกับเขาก็จริง รู้สึกว่าเขาใช่นะคะ อาจจะมีการพูดคุยกันในรูปแบบที่แบบ โรแมนติกนะคะ ความรักอะไรอย่างเงี้ย แต่ลึกๆเราก็ไม่กล้าที่จะคาดหวังจนกว่าจะได้เจอกันเนาะ ขอดูนะคะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปคะ คนคนนี้เขาจะทำอย่างไรต่อ สิ่งที่เขาจะทำ 7 เหรียญ King of Cups เขาจะ คือเขาคาดหวังนะ เขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เติบโตให้ได้ เขารักคุณค่ะ อาจจะต้องรอเวลานะ หรือว่าคุณและเขามีความแตกต่างกันในเรื่องของเวลาก็ได้ ต้องรอเวลา เขาอยากที่จะ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางที่ดีขึ้น5เหรียญความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะไม่ได้ง่ายเลยจริงๆนะคะเนาะ แต่เขาเหมือนมีการคิดวางแผนอะไรเกี่ยวกับคุณเอาไว้แล้วนะสิ่งที่เขาจะทำก็คือการ อยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันกับคุณค่ะ10ถ้วย เขาอยากที่จะสมหวังกับความรักครั้งนี้เหมือนเขาคิดวางแผนระยะยาวอะไรบางอย่างเอาไว้แล้วนะคะอยู่ในหัวเขาหมดแล้วอะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ สมหวังให้ได้10ถ้วยก็คืออยากดูแลคุณอยากที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณ เขาอาจจะคิดวางแผนการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างได้ด้วยนะที่อยู่อาศัยนะขึ้นไพ่ใบนี้ การซื้อที่ดินที่อยู่อาศัยใหม่ๆการยกย้ายการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณด้วยนะ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำนะคะ เดี๋ยวก่อนนะขอปิดไพ่ก่อน <laughs> ไพ่เดี๋ยวนี้ก็โชว์ไม่ได้นะทุกคนโดนปิดกั้นค่ะต้องเอาไพ่บังหมดเลยอะ ขอดูนะคะว่าทิศทางความสัมพันธ์แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวนกจะดูให้นะคะสำหรับ คนที่มีคนเก่าเนาะขอดู ทิศทางความสัมพันธ์3ไม้ในช่วงระหว่างที่รอหรือว่าคุยกันผ่านเครื่องมือสื่อสารเนี่ยก็ยังมีพลังงานของ ความรู้สึกไม่มั่นใจอย่างที่บอกไปนะอาจจะต้องรอจนกว่าเขาจะมาเจอคุณ ทุกอย่างน่าจะดีขึ้นคุณจะรู้สึกถึงความมั่นใจในความรักในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นเนาะ ก็ต้องรอนะคะตอนนี้เป็นไพ่2ดาบ2เหรียญ ขึ้นมานะคะถ้ายังไม่ได้เจอกันนะทุกอย่างก็ยังไม่ขออภัยค่ะ ก็คือยังรู้สึกไม่มั่นใจขนาดนั้นแต่รู้สึกดีกับคนคนนี้เนาะทิศทางความสัมพันธ์ได้มาเจอกันนะสำหรับคนที่อยู่ห่างไกลกัน ทีนี้เดี๋ยวขอดูสำหรับคนเก่าหน่อยนะคะคนเก่าที่จะกลับเข้ามา นกว่าความสัมพันธ์ที่เขาทำร้ายคุณแล้วก็ทำให้คุณ toxic หรือเจ็บปวดอะไรก็ตามในความสัมพันธ์นี้นกมองว่าตัวคุณเองก็ รู้สึกไม่ปลอดภัยที่จะให้โอกาสเขาแล้วคุณอาจจะเลือกที่จะจบดีกว่านะคุณอาจจะแบบว่าเจ็บกับเขามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยนกว่าคุณน่าจะไม่ให้โอกาสเขา นะ คุณคิดแล้วนะคะ ขอดูนะ6ถ้วยรักต่างวัย คนในอดีตชาติก็ได้นะเนี่ยนะ ถ้าเป็นคนเก่าๆนะ คนเก่าๆเขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณ แต่ก็จะมีในกรณีที่กลับเข้ามาแล้วจริงจังนะ อย่างที่บอกว่าถ้าเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณเป็นคนในอดีตชาติของคุณ คุณรักกันผูกพันกันนะคะ เขาก็จะกลับเข้ามาในรูปแบบที่ชัดเจนไปเลย นะ จะเป็นการกลับมาสานความสัมพันธ์ที่ จริงจังเนาะ ขึ้น King of Swords ธาตุลมเมถุนตุลกุมเนาะ ขอดูค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาวราศี กรกฎบ้าง โอ้ ความรักความหวงแหนนะคะ The Fool คนที่ยังไม่ได้เจอกันเนี่ย หลังจากที่คุณได้เจอกันแล้วนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณ นะ คุณจะหวงแหนความสัมพันธ์นี้หรือตัวเขานั่นเองนะคะ ที่จะหวงแหนความสัมพันธ์นี้ เขาไม่มีทางที่จะปล่อยคุณไป จากเขาแน่นอนนะคะ เขารักคุณมากๆ คนคนนี้ คือเขาอาจจะเดินทางมาเจอคุณด้วยความรักความเสน่หาที่มีให้กับคุณด้วยก็ได้นะ แต่หลังจากที่เจอกันแล้ว นกมองว่าเขาจะยิ่งแบบ หวงแหนคุณยิ่งรักคุณนะ คุณก็จะรู้สึกมั่นใจในความรักครั้งนี้ ถ้าอยากแนะนำอะไรอีกคะ The Fool เจอกันผ่านการเดินทางการท่องเที่ยว การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การ ทำอะไรใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำก็ได้นะ 6 ดาบ ถ้าเป็นในเรื่องของคนเก่าที่จะกลับเข้ามานกมองว่าถ้าเขาเห็นคุณค่า ในความรักของเราคุณสำคัญกับเขาจริงๆเขาจะต้องกลับมานะคะเป็นการกลับมาที่จริงจังแล้วก็ชัดเจนเพราะว่า เหมือนกับว่าเขาไม่อยากที่จะเสียคุณไปเขาเสียคุณไปไม่ได้นะคะถ้าเป็นคนเก่าเนาะ โอเคหนึ่งดาบ การตัดสินใจเนาะการตัดสินใจจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะชาวราศี กรกฎไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ตัดสินใจว่าความสัมพันธ์ที่อยู่เนี่ย เป็นไปได้ไหมถ้าสร้างความอึดอัดใจให้กับคุณคุณรู้สึกว่าไปต่อไม่ได้จริงๆคุณก็จะมีการตัดสินใจที่จะตัดจบ คุณจะเป็นฝ่ายเลือกแล้วก็ตัดสินใจคุณจะไม่ให้เขาเลือกอีกแล้วนะคะอันนี้เป็นพลังงานการตัดสินใจของตัวคุณเอง แล้วก็การตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นยังไง นะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจแบบไหนเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณอย่างแน่นอนนะคุณตัดสินใจได้ถูกต้องเนาะแล้วก็หนึ่งดาบสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีอุปสรรคนะคะ คุณทั้งคู่อ่ะจะผ่านพ้นอุปสรรคในความสัมพันธ์ไปได้คุณจะ ได้รับชัยชนะ คุณจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้นะคะ เนาะแล้วก็ สำหรับคนเก่าที่จะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกันน่ะ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของชาวราศีกรกฎอีกนั่นเองนะคะว่า คุณจะให้โอกาสเขาไหมคุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่านะคุณอาจจะต้องตัดสินใจอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะคะ อย่าใช้แค่อารมณ์ความรู้สึกอย่างเดียวนะเพราะว่าขึ้นไพ่หนึ่งดาบเนาะ นั่นแหละบางคนเนี่ย มีทั้งคนเก่ากลับมานะคะแล้วก็มีความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยสุดท้ายแล้วนะคะคนที่จะต้องเลือกแล้วก็ตัดสินใจ อยู่ที่ตัวคุณเองเนาะ หนึ่งดาบนะคะคุณมีอำนาจในการตัดสินใจมากๆเลยในช่วงนี้ ขอบคุณมากมายเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังนะคะใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองแอดไลน์มาได้นะคะตาม ID ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ขอบคุณนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเรานะคะแล้วก็คนที่ กด Super Thanks ให้เราด้วยนะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยค่ะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ